แต่ก็นั่นแหละทุกคนหนูอยากให้แบบทุกคนก็ยังติดตามแบบติดตามน้องอยู่ไม่ว่าน้องจะอยู่ในฐานะอะไรพี่ฝ้ายก็ด้วย เพราะพี่ฝ้ายก็เป็นคนที่แบบ น่ารักมากๆแล้วความสามารถพี่ฝ้ายก็เยอะอะไม่ใช่ว่าเขาออกไปแล้วแล้วเราจะไม่เจอกันอีกหรือเราจะแบบ เราจะไม่ได้คุยไม่ได้พบไม่ได้ อะไรต่างๆเราก็ยังเจอกันได้ยังคุยกันได้ยังปรึกษาได้อยู่แต่แค่ไม่ได้อยู่ในแค่ไม่ได้ลงท้ายด้วยนามสกุล สวัสดี โอ้ยน้องจี้ทักมา ฮะ
อะไร
ใคร
ตอนไหน
เมื่อกี้เลย Oh my god
ที่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่แบบทักในไลน์มาหาหนู Oh my god Oh my god Oh my god จริงเหรอทุกคนรู้แล้วเหรอทำไมเราไม่รู้หรือเราเพิ่งตื่น เดี๋ยวนะกำลังช็อกอยู่
พี่ฝ้ายเรารู้ใช่ไหมแต่ว่า
พี่ฝ้ายรู้
พี่ฝ้ายเรารู้แล้วเมื่อคืน
พี่ฝ้ายรู้เมื่อคืน ไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า มีปะมีใน official ถ้าไม่มีแปลว่าคนละคนแล้ว เจ๊
ทำไมมันเร็วจังอะ
ทำไมเจ๊ทิ้งเพลงอย่างนี้ล่ะเรายังคุยอยู่เลย
เออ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 ประกาศเมื่อ17 นาทีที่แล้ว
เรายังคุยอยู่เลยนะเจ๊พี่จะร้องไห้หรือจี้แล้วนะ เรามาคุยกันในงานจับมือเองนะถ้าจะบอกว่าเป็นเช้าอันสดใสมันก็ไม่น่าใช่ คือสำหรับตัวหนูนะถึงแบบจะไม่ได้คุยกับแบบจี้แบบเยอะอะไรมากขนาดนั้นหรือแบบเจอกันบ่อยมากแต่สำหรับตัวหนูอะน้องเป็นคนที่แบบเป็นคนที่มี energy เยอะมากอะแบบสามารถดูได้เวลาน้องไลฟ์แบบใน I am ใช่ไหมแล้วก็จะมีเพจมาเขาเรียกว่าอะไรเพจมาแบบเอามาตัดต่ออะไรก็จะเห็นว่าน้องเป็นคนที่ร่าเริงมากเลยนะแบบ energy น้องเยอะแล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักจริงๆอะจริงๆคิดว่าแบบถ้าจี้แบบรู้ยังจี้รุ่น3แกเหรอ น้องทักมาบอกเมื่อกี้
ดูใน เอาจริงๆจะโกหกทำไม
อ้าวจริงๆเอ้า มีไม่เชื่อเฉยเลยไม่รู้อะอะไรก็เกิดขึ้นได้ในอนาคตเราเข้าใจทุกคนเพราะเราก็แบบเราก็รู้จักน้องเหมือนกัน น่าจะหมด
เฮ้ยเราก็อยู่สีฉันปะอยู่สีฉัน
ใช่ใช่แต่ก็นั่นแหละทุกคนหนูอยากให้แบบทุกคนก็ยังติดตามแบบติดตามน้องอยู่ไม่ว่าน้องจะอยู่ในฐานะอะไรพี่ฝ้ายก็ด้วย เพราะพี่ฝ้ายก็เป็นคนที่แบบ น่ารักมากๆแล้วความสามารถพี่ฝ้ายก็เยอะอะเยอะแบบดีว่าจริงๆเลยอะ ตอนแรกก็งงเลยทำไมไม่ติดอะคาเปลล่า จริงๆการแบบการแกรดอะรู้สึกมันก็เป็นคืออย่างเราอะทีมงานอะความรู้สึกเราก็เหมือนเวลาทีมงานออกไปคือเขาเรียกว่าไงอะเขาก็จะบอกเราเสมอเวลามานั่งคุยเวลามีงานใหญ่ๆเงี้ยก็จะทีมงานแต่ละคนก็จะบกมือลาก็จะ
จริงทุกครั้งเลย
ใช่ทุกครั้งจริงๆก็เขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่มีพบก็ต้องมี
มีจาก
จากกัน
พบเพื่อจากอยู่แล้วพูดอย่างนี้ประจำเลย
ใช่คือเรา เราไม่สามารถที่จะอยู่กับ คนคนหนึ่งไปได้ตลอดแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาออกไปแล้วแล้วเราจะไม่เจอกันอีกหรือเราจะแบบ เราจะไม่ได้คุยไม่ได้พบไม่ได้ อะไรต่างๆเราก็ยังเจอกันได้ยังคุยกันได้ยังปรึกษาได้อยู่แต่แค่ไม่ได้อยู่ในแค่ไม่ได้ลงท้ายด้วยนามสกุลเดิมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยสรุปดูห้าวเป้งและเครียดกว่าเดิมนะ อ๋อไม่ใช่ นั่นแหละทุกคนเราแค่อาจจะไม่ได้เห็นเขาร้องเต้นบน stage ที่มี member ด้วยกันแต่ว่าเขาก็ยังมีความสามารถที่ติดตัวเขาอยู่เราก็ยังเห็นเขาแบบร้องเพลงหรืออะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราทำให้เราเข้ามาในตรงนี้มันก็คือความฝันแล้วก็ความชอบแบบเดียวกันมันก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ เสมอนะคะบ๊ายบายนะคะ ช่วงนี้ใครทำงานหนักก็สู้ๆนะ บ๊ายบาย